เลื่อยเดี๋ยวนี้ที่นิยมกันนะครับไม่ว่าช่างไม้
ครับ
ดี ไอ วาย ช่างไม้อาชีพนะครับก็จะเริ่มมาใช้เลื่อยญี่ปุ่นละของญี่ปุ่นเนี่ยขนาดเขาจะเล็กอยู่ละ
ครับ
ครับมันไม่ได้ใหญ่เหมือนของฝรั่ง
แล้วอาจารย์เหมือนคนญี่ปุ่นหรือฝรั่ง
ผมชอบญี่ปุ่นครับ
ชอบญี่ปุ่นนะโอเค
<laughs> แล้วสังเกตนะครับเลื่อยญี่ปุ่นทุกอันจะเป็นเลื่อยแบบ pull saw
Pull Saw อ้าวตรงข้ามนะอันนี้อันนี้พุช
ก็คือเน้นการ ใช่ครับ push กับ pull ก็คือดันอันนี้ดึง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับพบกับผมสิโรจน์นะครับและช่างไม้อินดี้หรือเปล่า
ครับผมไม่เจอกันนานเลยนะครับ
<laughs> ครับผมช่างขี้คุยนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ไปไหนนะโอเคอาจารย์เก่งวันนี้
ครับ
เอาอาวุธมาเต็มเลยเนี่ย
ครับอันนี้
ขนมา
อาวุธที่ที่เขาเรียกว่าอาวุธประจำตัวนะครับแต่ว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะช้าครับ
ครับ อาจารย์เก่งมีไหม
มีครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่าพวกนี้ใช้งานเร็วไม่ได้ครับเพราะมันต้องไปเรื่อยๆครับ
อืม <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาจากคำว่าเรื่อยพวกนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไปเรื่อยๆครับ ใช่ครับก็เรื่อยๆใช่ครับก็คือต้องเลื่อยไปช้าๆครับไปเร็วไม่ได้แล้วไปเร็วมันไม่ใช่เลื่อย
อ๋อ ผมว่าโหมันเยอะมากเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยผมเห็นมานานละเรื่อยเนี่ย
นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลื่อยกันนะครับ
ครับผม ครับ
เลื่อยนะครับอันนี้ ก็เขาเรียกอะไรนะ
อืม ลันดา
ลันดานะครับ
อืมไม่แน่ใจว่ามาจาก
นี่ตั้งชื่อให้หรือว่าไงครับ
นี่ คนชื่อลันดาหรือเปล่าหรือฮอลันดาฮอลแลนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้
นะครับ อันนี้
ใครใครรู้เนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์มาหน่อยนะ
นะครับอันนี้ ผมจะเรียกว่าเลื่อยเลื่อยลันดาครับหรือว่าเลื่อยฝรั่งนะครับหรือเลื่อยงานก่อสร้าง ตัวนี้เป็นเลื่อยที่เห็นมาตั้งแต่สมัยนานแล้วเนาะ
ครับ นานแล้วอาจารย์
รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็คือในอยู่ในงานก่อสร้างนะครับเวลาที่เขาสร้างบ้านสร้างอะไรเขาใช้เลื่อยตัวนี้เยอะนะครับ
คือเหมือนแบบถ้าใครพูดว่าเลื่อยเนี่ยไอ้เลื่อยตัวนี้มันผุดขึ้นมาตอนแรกตอนแรกเลย
พูดมาก่อนเลย นะครับแต่เชื่อไหมตัวเนี้ย ถ้าทำงานจริงๆอ่ะตัวเนี้ยไม่ทำงานเฟอร์นิเจอร์นะ
ทำงานอะไรฮะ
ตัวเนี้ยไว้ทำงานก่อสร้าง
ก่อสร้าง
ก่อสร้างครับงานก่อสร้างงานช่างไม้เครื่องเรือนกับพวกวงกบประตูหน้าต่างงานที่เป็นโครงสร้าง
ครับ คืองานก่อสร้างเนี่ยมันไม่ได้เน้นความแบบเป๊ะเท่าไหร่ถูกถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ไม่ได้เน้นความละเอียดคือมัน error ได้ประมาณสักห้ามิลสักสองมิลสามมิลมัน error แล้วคือรอยต่อไม่ต้องสวยมาก
อ่า ไม่ต้องสวยมากขอให้งานเร็วงานเสร็จอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับมันไม่ได้กิ๊บมากเพราะว่าเวลาทำโครงสร้างอะไรใหญ่ๆ
อืม
detail ใหญ่ๆบ้านทั้งหลัง
ครับ
เราจะมาตัดให้เป๊ะทุกจุดมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหม
ให้มันแนบสนิทนี้ก็ยากหน่อยนะ
ใช่ครับ มันจะใช้เวลาเป็นสิบปีมากผมว่า กว่าจะตัดเป๊ะขนาดนั้นได้นะครับ
<laughs> โอเค ครับ
ดังนั้นเลื่อยมันจะออกมาให้เน้นแบบเร็ว
เร็ว
เร็วนะครับแล้วก็ทำงานง่ายแล้วก็ตัวเนี้ยทำไมมันถึงใหญ่รู้ไหม
ครับ อืม
ทำไมมันถึงทำมาใหญ่
เพราะว่าต้องการความแข็งแรงหรือเปล่าครับ
คือช่วยให้เราเวลาเราตัดมันจะได้ตัดได้ตรงเพราะมันมียิ่งมันมีปีกนี้เยอะ
อืม
มันก็ช่วยเรื่องการงอการเอียงได้
อืม
หรือเวลาแนวขวางแนวแนวขวางแนวอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเรื่องของเวลาตัดจะได้ตรง
อ๋อ ครับ
เพราะใช้แกนของใบเลื่อย
อืม อืม
เป็นตัวนี้
เป็นตัวบังคับ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ฟันก็จะเป็นฟันไขว้
ฟันไขว้อ่าโอ้เรื่องฟันนี่ค่อนข้างลึกซึ้งนะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับเขาโดฟันเรื่องฟันเลื่อยเนี่ยหลายคนมองข้าม
อืม
จริงๆนะเวลาซื้อเลื่อยเนี่ยให้ดูดูที่ฟันเป็นหลัก
อ่า
ฟันแต่ละตัวออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
มันจะมีอย่างอันเนี้ย เป็นฟันแบบเขาเรียกว่าใช้หลักการการ พุชหรือว่าดัน
ครับพุชดัน
ครับสังเกตฟันมันจะเฉียงไปข้างหน้า
มันจะไปทางนี้นะ
เฉียงข้างหน้าดังนั้นเวลาตัดเนี่ยมันจะเน้นดันลงไปข้างหน้าอย่างเดียว
ครับ
ดันลงไปข้างหน้ากิน กินถอยหลัง
คือเราจะออกแรงอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็แบบผ่อนแรงโดยการดึง
ใช่ครับอย่างสมมตินี่เป็นม้าใช่ไหมเวลาเราตัดเราจะเริ่มที่ตรงนี้
ครับ อืม
แล้วก็ตัดถอยหลังมาถอยหลังมาเรื่อยๆอ่านะครับเวลาตัด
ลอง sample ให้คุณผู้ชมดูหน่อย
เวลาเลื่อยทุกตัวครับถ้าเป็นเลื่อยแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ไม่มีอะไรประคองครับใช้ เล็บนะครับใช้มือนะครับงออย่างนี้นะครับเราเล็บมือวางข้างๆอย่างนี้มันจะได้
นี้
จะได้ไม่โดนไม่โดนอันนี้นะครับแล้วก็วาง เนี่ย นะครับฟันมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วดังนั้นมันจะไม่โดนมืออยู่เราอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ดัน
อ่ะผมช่วยจับ
อันเดี๋ยวแค่หนีบเลย
อ่าแคมสักหน่อย
มาครับคือแคม ก็วางอย่างนี้ครับ
ครับ
เลื่อยนะครับเนื่องจากเลื่อยเรายาวนะครับใช้ให้คุ้มค่าครับ ก็คือลากยาวๆเป็นจังหวะนะครับเลื่อยตัวนี้เป็นเลื่อยพุชนะครับก็คือใช้ดันดังนั้นเนี่ยเวลากินเนี่ยเราจะกดก็ต่อเมื่อตอนเราดัน
คือเราจะไม่ออกแรงทั้งสองทางใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ครับเราจะออกแรงต่อการเราออกแรงคือต้องดูเลื่อยว่าเลื่อยแบบไหนถ้าเลื่อยแบบเลื่อยดัน
อืม ครับ
เราจะออกแรงเฉพาะตอนดัน
อืม
นะครับและที่เหลือเราก็จะออมแรงไว้
ครับ
ดันไป
ออมแรงไว้เก็บแรงไว้ทำอย่างอื่น
ฟังเสียงนะครับ
เสียงนี้ที่คุ้นเคยนะ
นี่คือการใช้เลื่อยแบบดันหรือว่าเลื่อยแบบนี้นะครับ
ครับ
เราจะกินแล้วก็เดินกินตามแนวถอยหลังมาเรื่อยๆ นี่คือหลักการของเลื่อยตัวนี้นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ทำไมเราถึงต้องออกแรงเพราะตอนดันนะครับ เพราะว่าใบเลื่อยมันเฉียงข้างหน้าถ้าเราดึงกลับแล้วเรากดเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์ครับเพราะว่ามันแค่ทำแนวมาเฉยๆ
ครับ
ตัวกินจริงๆคือตอนเราดันลงไป
อืม
นะครับแล้วก็เลื่อยเนี่ยหลายคนมือใหม่เนี่ยจะเข้าใจผิดคือว่าต้องซอยเร็วๆ
อืม
แต่การซอยเร็วๆเนี่ยไม่
มีผลไหม
ในงานในงานเนี่ยเหนื่อยครับ
เหนื่อย
ซอยมากเข้ามากเข้าอาจจะแตกได้เหงื่อนะเหงื่อแตกนะ
เหงื่อแตก
นะครับดังนั้นซอยซอยไปเรื่อยๆนะครับอย่าซอยเร็วนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเลื่อยบางคนอ่ะอย่างเงี้ย แค่นี้
เอออย่างเงี้ยผมเห็นบ่อยอย่างเงี้ย
นะครับมันก็จะกินอยู่แค่นี้ตรงนี้ก็จะหมดคม
ครับมันจะไปก่อนนะ
ซึ่ง ตรงนี้มันจะไปก่อนซึ่งจริงๆเราเลื่อยเรายาวขนาดนี้
ครับ
เราสามารถใช้ได้ทั้งตัว
อื
นะครับลากยาวๆ
ม ต้องคุ้มค่า
ดันลงไปหนึ่งครั้งกินได้ประมาณหนึ่งเซน ถ้าเราใช้เต็มเลยแต่ถ้าใช้แค่นี้
อืม
เหนื่อยนะครับเหนื่อย
อ่าเหนื่อย
เหนื่อยนะครับ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวตัดให้ครับ
อันนี้คือเลื่อยลันดา
ใช่ครับ
โอเค
อ่าเลื่อยลันดา
ส่วนตัวนี้ยังใช้อยู่ไหมฮะอย่างเงี้ย
เลื่อยลันดาเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับเพราะว่าตัวนี้เอาแขวนไว้บนหิ้งครับเนื่องจากขนาดมันใหญ่เกินไป
ครับ
และการใช้งานเนี่ยมันกินพื้นที่ครับ
อืม
มันเอาไปตัดในห้องในอะไรแคบๆลำบากเพราะว่ามันกินพื้นที่นะตัวมันใหญ่
อืม
ตัวมันใหญ่แล้วก็บางทีตัดเข้าซอกเข้ามุมเข้าอะไรเงี้ยไม่ค่อยสะดวก นะครับก็เลยไม่ค่อยนิยมกันละก็จะแขวนบนหิ้งมากกว่า
อืม แขวนมันนี้สะสมแล้ว
ครับเพราะว่ามันใช้แรงเยอะแล้วก็ต้อง มีทักษะนิดนึงถึงจะใช้งานตัวนี้ได้
อืม
นะครับ
อ๋อโอเค ได้ฮะ
อ่ะ
โอ้งั้นมาต่อ
ครับ
ต่อเลยดีกว่านะ
ต่อมานะครับเลื่อยเดี๋ยวนี้ที่นิยมกันนะครับไม่ว่าช่างไม้
ครับ
ดี ไอ วาย ช่างไม้อาชีพนะครับก็จะเริ่มมาใช้เลื่อยญี่ปุ่นละ
คือมันเหมือนแบบกระแส ดี ไอ วาย กระแสการสร้างเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ใช่ คือช่างเดี๋ยวนี้ไม่ว่าหน้าใหม่หน้าเก่าหรือรุ่นใหม่หรือว่าต่างประเทศก็ตามนะครับเริ่มนิยมมาใช้เลื่อยญี่ปุ่น
อืม เรือญี่ปุ่น
มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมเลื่อยญี่ปุ่นกับฝรั่งถึงต่างกันนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างชัดๆอย่างนี้
ครับอ่ะ ครับผม
สองอันนี้ นะครับของญี่ปุ่นเนี่ยขนาดเขาจะเล็กอยู่ละ อันนี้ใหญ่สุดของเขาแล้วเนาะ
อืม ใหญ่ใหญ่สุดแล้วเท่าที่ผมเห็น
ใหญ่สุดแล้วครับต่อให้ใหญ่มากก็แค่เนี้ยใหญ่ที่ด้ามคนละครึ่งทาง
ครับ
นะครับมันไม่ได้ใหญ่เหมือนของฝรั่ง
มันไม่ต้องลากยาวอย่างนี้นะ
อ่าไม่ต้องลากยาวนะครับก็จะมีแค่นี้ แล้วสังเกตนะครับเลื่อยญี่ปุ่นทุกอันจะเป็นเลื่อยแบบ pull saw
Pull Saw อ้าวตรงข้ามนะอันนี้อันนี้พุช
ก็คือเน้นการ ใช่ครับ push กับ pull ก็คือดันอันนี้ดึง นะครับถ้าดึง
ดัน ดึงดัน
ดึงดันก็จะไปไปเป็นไอ้ค็อกเทลแล้วนะครับ
<laughs> โอเค
นะครับอันนี้เราเน้นจากการดึงนะครับ
อ่าครับผม
ทำไมคนถึงนิยมตัวนี้รู้ไหม
ครับ
หนึ่งคือมันใช้แรงน้อยมาก
คือผมให้ผมเดานะคนญี่ปุ่นเนี่ยตัวเล็ก
ใช่ครับ
เขาก็ต้องออกแบบมาให้เข้ากับสรีระ
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์เหมือนคนญี่ปุ่นหรือฝรั่ง
ผมผมชอบญี่ปุ่นครับ
<laughs> ชอบญี่ปุ่นนะโอเคโอเค
<laughs> แต่ตัวตัวตัวผมใหญ่ตัวผมใหญ่นะครับแต่ว่าแต่ว่าผมชอบชอบญี่ปุ่นมากกว่า
งั้นก็ญี่ปุ่น ครับผม ชอบญี่ปุ่นมากกว่า
เพราะว่าผมว่างานญี่ปุ่นเนี่ยเขา เขาเรียกอะไร
เนียนขาว
มีความละเอียด
<laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> มีความละเอียดมีความละเมียดละไมครับเนียนนะครับขาวเอ้ยไม่ใช่
โอเค อ่า ขาว <laughs> โอเค
<laughs> ติดติดนะครับ งานญี่ปุ่นเนี่ยถามว่าความพรีเมียมอ่ะผมว่าของญี่ปุ่นพรีเมียมมากกว่า
อืม พรีเมียมมากกว่าครับ
คือเขาใส่ใจรายละเอียด
อืมเขาเขาเรื่องอ่ะเรากลับมาเรื่องไม้ดีกว่าเมื่อกี้ <laughs> ผมเตลิดเลยเนี่ยก็คือแบบว่า งานไม้การเข้าเดือยเนี่ยญี่ปุ่นจะมีความละเอียดกว่า
ใช่ครับผมว่าญี่ปุ่นจะละเอียดกว่าคือเขาละเมียดละไมในการทำงาน
ครับ อือฮึ
นะครับเขาเป๊ะเขาเล็งเขาตั้งแต่การเตรียมไม้
ครับ
แล้วเลื่อยเขาเนี่ยเขาจะมีเลื่อยแยกย่อยเยอะมาก
อืม
ซึ่งของฝรั่งอ่ะจะเห็นอยู่แบบเนี้ยหรือไม่ก็อีกแบบเป็นปังตอ
อีกแบบนะที่มันเป็นเฮกซอ
อ่าเป็นปังตอแล้วก็เป็นเออเลื่อยตัดเหล็กแค่นั้นอ่ะ
อ่า เลื่อยตัดเหล็กเนี่ยเออ
อ่ามีแค่นั้นอ่ะ
นิยมมาก
คือเลื่อยฝรั่งอาจจะมีอยู่ไม่เยอะ แต่ของญี่ปุ่นอ่ะเยอะมากนี่นี่บนโต๊ะนี่
อืม ยังมีอีกนะเออญี่ปุ่นหมดเลยใช่ไหม
นี่ญี่ปุ่นหมดเลยนะ ญี่ปุ่นบนโต๊ะนี่ญี่ปุ่นหมดเลยแล้วก็
ครับ
มีมากกว่านี้อีก
มีมากกว่านี้
ซึ่งแต่ละตัวก็จะออกมาเฉพาะทางเฉพาะอย่าง
อืม โอ้โห
ดังนั้นถามว่าอันไหนละเอียดเยอะกันผมว่าญี่ปุ่น
คือวันนี้เราอาจจะเก็บได้ไม่หมดนะท่านผู้ชมเนี่ยแต่ว่าเราก็พอที่จะเอามาเท่าที่จะเป็นไปได้นะ
ใช่ครับ แต่วันนี้ก็คัดมาเน้นๆนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปประดับช็อปนะครับแต่ทุกตัว
อ่า
ทุกตัวใช้ดีทุกตัวนะครับ
อืม ถ้าแขวนแล้วก็หล่อนะช็อปหล่อขึ้น
ใช่ครับแต่อย่ามาใช้นะครับเดี๋ยวมันเก่า
<laughs> เออ
<laughs> มีนะครับหลายคนซื้อเลื่อยแพงๆมาครับแต่แขวนไว้แล้วเวลาทำงานจริงไปซื้อเลื่อยถูกๆมาตัดนะครับ
ครับ นี่ไงก็แขวนไว้แล้วก็ถ่ายรูป
ใช่แต่เวลาทำงานจริงอ่ะเอาเลื่อยถูกๆสว่านถูกๆ
<laughs> ครับ
แต่สว่านแพงๆมิวเฟสทูก็จะแขวนไว้
แขวนไว้เออถ่ายรูปถ่ายรูป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเก่าเดี๋ยวมันเก่าเดี๋ยวมันจะเก่าแต่ว่าเวลาทำงานเราใช้เลื่อยถูกๆนะครับก็จะมีอยู่
<laughs> ครับ
อ่านะครับ
<laughs> โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาพูดเรื่องญี่ปุ่นก่อนเลื่อยญี่ปุ่นเนี่ยฟันมันจะเน้น
ครับผม
ถอยหลัง
ครับ
เน้นดึงถอยหลังนะครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาตัวเล็ก
ครับ อืม
ดังนั้นเวลาเราทำงานเราจะเน้นดึง การตัดมันจะต่างกันกับเลื่อยฝรั่งเมื่อกี้
อืมครับ
ก็คือเลื่อยฝรั่งเนี่ยเราทิ่มไปข้างหน้า
ครับผม
แล้วเราก็กดลงใช่ไหมแต่เลื่อยญี่ปุ่นอ่ะเราจะเริ่มจากตัวเราไปข้างหน้า
ครับ อืม ท่าจะคนละท่ากัน
ท่าจะคนละท่ากันนะครับซึ่งหลายครั้งที่ผมสอนนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะเข้าใจผิดว่าเอาเลื่อยญี่ปุ่นอ่ะมาตัดให้เหมือนเลื่อยฝรั่ง
ครับ
ก็คือเริ่มข้างหน้าแล้วถอยหลังมาซึ่งมันจะกลายเป็นดึงขึ้นครับ
อืม
ซึ่งดึงขึ้นเนี่ย ไม้มันจะฉีกมากกว่าดึงลงดันดึงลง
อ๋อ
นะครับคือเวลาเราทำงานจะทำบนหน้าหน้าไม้สวยเนาะ
ครับ อ่าลองลองให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
อ่า ปกติเราทำงานเนี่ยเราจะทำงานบนไม้ที่หน้าสวยด้านบนอยู่ละ
ครับ
แล้วเวลาเราตัดเนี่ยเราจะสมมติมีเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับเลื่อยญี่ปุ่นเราจะเริ่มที่ตรงนี้ ดึงลงครับ
อืม
นะครับออกแรงน้อยมากเห็นไหมครับแล้วระยะเวลาการกินเนี่ยจะเร็ว เร็วกว่า
ครับ
เร็วกว่าเลื่อยฝรั่ง
อืมเร็วกว่าเมื่อสักครู่
นะครับ
เลยนะครับ
แต่ถ้าเราไปตัดแบบเลื่อยฝรั่งจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยมันจะไม่ถนัด
อ๋อเราจะเริ่มคนละจุดกันเลยนะ
นะครับเนี่ยครับไม้มันจะไม่นิ่งเห็นไหมแต่ถ้าเป็นเลื่อยญี่ปุ่นอ่ะตัดแบบท่านี้จะถูกต้องก็คือท่านี้
อืม ครับ
เห็นไหมครับไม้ก็จะนิ่ง ไม่ต้องออกแรงเยอะไม่ต้องใช้แรงเยอะผู้หญิงก็ทำได้
อืม อืม
ดี ไอ วาย ก็ทำได้เด็กเด็กก็ทำได้
เออผมว่าเหมาะกับผู้หญิงอะผู้หญิง
คืออย่าง
น่าจะชอบนะ
คอร์สเวิร์กช็อปล่าสุดที่สอนเด็กน้อยอายุประมาณม
ครับ
สอง
ครับ
ก็ประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าเนาะ
อืม
ผมก็จะให้ใช้เลื่อยญี่ปุ่นหมดเลย
คือเหมือนส่วนมากนะผมผมสงสัยมากอาจารย์ผู้หญิงเขาจะกลัว power tool นะ
ใช่ครับกลัวว่าทูแต่ว่า มันด้วยเสียงด้วยเครื่องจักรที่มันดูอันตรายด้วยแล้วก็มันใช้แรงในการควบคุมเยอะ
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าผู้หญิงทำงานไม้ผมก็แนะนำเลื่อยแบบนี้ครับมันออกมาใช้แรงน้อยกว่า
อืม
นะครับแล้วก็มีท่าที่ใช้แรงน้อยแล้วก็ตัดได้คมได้เร็วแต่ข้อนี้คมมากนะ
ครับ คมมากนะ
เลื่อยญี่ปุ่นคมมาก
นี่เนี่ยผมเห็นฟังก์ชันมันมีอย่างนี้ด้วยนะ
ครับตัวนี้จริงครับก็คือปกติเวลาเราตัดในมุมที่มันแคบๆอย่างเงี้ยถ้าเราตัดตัดหน้าหน้าที่มันอยู่บนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม อ่า
อย่างเช่นไม้ อ่าสมมติเราตัดไม้อย่างเงี้ย ตัดไม้อย่างเงี้ย แล้วมือเรา มือเรามันจะโดนโต๊ะ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเลื่อยตัวนี้เจ๋งอีกอย่างนึงคือกดตรงนี้แล้วยกขึ้น
อืม
ดังนั้นมือเราก็จะไม่ไม่ถูกกับหน้าโต๊ะละ
อ๋อ
มือเราจะลอยขึ้น
ก็คือเหมือนเราแนบกับพื้น
ใช่ครับจะตัดได้แนบมากขึ้นเพราะถ้าเราตัดแบบธรรมดาตัดอย่างเงี้ยพอมันใกล้ถึงจะขาดตรงปลายเนี่ย
ครับ อืม
มือเราต้องกดลง
อืม
มือเราต้องกดลงแล้วสุดท้ายมือเนี่ยมันจะโดน
ระนาบเดียวกันจะไม่ขาด
อ่ามันจะไม่ขาดมันต้องยกไม้ขึ้นเพื่อให้ขาด
อืม
แต่พอมีเลื่อยไปแล้วปุ๊บเงี้ยยังไงก็ขาดแน่นอนเพราะว่าปลายมันกดลงใช่ไหมครับ
โอ้โห ครับ
อืมปลายมันกดลงเงี้ย
พวกญี่ปุ่นนี่เขาคิดมาดีนะ
ใช่
รายละเอียดอะไรเงี้ย
ตัวนี้เจ๋งครับ
ครับอืมโอเค
เดี๋ยวนี้พัฒนาครับไม่ต้อง เวลาไปไปไหนมาไหนก็พกแบบนี้ครับ
ง่าย
ติดหลังรถไว้ นะกิ่งมุ้งกิ่งไม้ลุงข้างทางก็ เดี๋ยวตัด
จัดเลย
ลงไปตัดได้เลยนะครับ
โอเค
นะครับแล้วก็ดูดูดูไม่อันตรายดูไม่น่ากลัวเหมือนพวกมีดพวกอะไรด้วย
ครับอืม
เนาะ สมัยก่อนคนแก่เข้าป่าเข้าสวนเขาจะพกเป็นมีดนะครับ
ใช่ใช่อันนี้เหน็บเหน็บไปเลยนะ
อันนี้ดูปลอดภัยกว่าแล้วก็เวลาล่วงเวลาอะไรก็จะไม่นี่นะครับแล้วก็กางออกมาได้ตัดได้
ครับ อืมขอท่า
นะครับ
โอเคสองตัวนี้อาจจะจัดอยู่ในก่อสร้างเนาะ
จริงๆผมมองว่า
ได้ไหมใช้กับงานไม้จริงๆได้ไหม
ได้ครับจริงๆถ้าเราแยกประเภท
อืม ครับ
มันจะลงลึกไปกว่านี้อีกเมื่อกี้เราแยกระหว่างเลื่อยลันดากับเอ้ยเลื่อยฝรั่งกับเลื่อยญี่ปุ่นเนาะ
ครับ อ่าใช่
อ่า ดังนั้นก็แนะนำเป็นเลื่อยญี่ปุ่นทีนี้เรามาลงรายละเอียดว่าเลื่อยญี่ปุ่นแต่ละตัว
อืม
ตัวไหนไว้ทำอะไรดีกว่า
ใช่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็อยากรู้อ่ะ
นะครับ เพราะว่าถ้าซื้อหมดทั้งโต๊ะนี้ก็มีอาจจะบ่นได้นะครับ
<laughs>
<laughs> ดังนั้นค่อยๆเอามาทีละตัวนะครับ
เฮ้ยอารมณ์ผมว่าอารมณ์เหมือนพ่อครัวนะ
ใช่อารมณ์ครอบครัว
ตอนเนี้ยเหมือนเราแบบเฮ้ยเฮียนี่แล่ปลาอันนี้แล่เนื้อนี่ทำอาหารฝรั่งเศสอาหารอิตาเลียน
ใช่ ใช่ครับ นะครับก็คือมีดจะเยอะมาก
มีจะเยอะมากเยอะจริง
ในการทำครัว นะครับหั่นกระดูกหั่นแร่นั่นแร่นี้ก็จะมีหลายแบบนะครับซึ่ง
ๆอ่า ครับ
ผมว่าถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราก็ต้องเลือกกับเมนูของเรา
อืมโหนี่น่าคิด
ใช่ไหมว่าเมนูเราเราจะทำงานอะไรแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับตัวนั้น
ครับ
นะครับแต่ถ้าซื้อทั้งหมดเลยก็ได้ครับก็ได้เอาไปแขวนไว้ก็ได้นะครับ
อืม อืม
ไม่ไม่เพราะของพวกนี้มัน
ไม่ผิดไม่ผิด
ของพวกนี้ไม่มีเสื่อม
เออนะมันเป็น
ขอแค่ไม่โดนน้ำมันก็ไม่เป็นสนิมละ
ใช่มันเป็นแบบยังไงอ่ะเป็นเป็นแบบสิ่งของอ่ะถ้าเกิดเราไม่หักไม่อะไรมันก็ไม่เป็นไร
ถ้าเก็บรักษาดีๆแขวนไว้นานๆไม่โดนน้ำผมว่า ก็ยันลูกยันหลานก็ยังไงก็อยู่เหมือนเดิม
เอามอบต่อให้ลูกใช้
ใช่ครับก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่ควรมีติดบ้านไว้เพราะเครื่องมือไฟฟ้าวันหนึ่งไฟฟ้าดับ
อืม อืม
ใช่ไหมแต่อันนี้ก็ใช้งานได้อยู่
ครับ คือมันจะได้เรื่องของเสียงนะ
ใช่เสียงก็เงียบ
เสียงแบบบางคนอยู่บ้านจัดสรรเนี่ยและอยากจะทำงานไม้อะ
ใช่ ใช่ดี ไอ วาย อย่างเงี้ยมันไม่มี
ทำได้ไหมจบจบด้วยแทนทูได้ไหม
แทนทูนได้ครับแต่คือมันใช้เวลานิดนึงต้องใช้เวลาในการทำงาน
อืม ครับ
แล้วก็ต้องมีความเข้าใจเพราะงั้นจะใช้เวลาเยอะ
อืมแต่จบได้อาจารย์พอจบได้เดี๋ยวเราไปเลื่อยสำหรับงานไม้กันก่อนดีกว่า
แต่จบได้ อ่านะครับก็
เอาไม้ไม้จริงๆนะ
โอเค